สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่สองมีนาคมปีหกหกนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือสามกับหก สี่กับเจ็ด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามหก สามเจ็ด หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า สี่หกศูนย์ สามเจ็ดหนึ่ง หกสามเจ็ด เจ็ดหกสี่ จับคู่ก็สามหกหกสาม สี่เจ็ดเจ็ดสี่ หกเจ็ดเจ็ดหกเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ พิเศษ เจ็ดกับศูนย์ หนึ่งกับสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด จับคู่ก็เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดสี่ สี่เจ็ด หนึ่งสี่ สี่หนึ่ง ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปปกติ เก้ากับสอง สามกับหก เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก สองศูนย์ สองสาม สองห้า สองหก สองเก้า เก้าสามหก สองเก้าหก สามหกศูนย์ ห้าสองหก เนาะ จับคู่ก็เก้าสองสองเก้า เก้าสามสามเก้า สองหกหกสอง สามหกหกสาม เนาะ ต่อไป วี ไอ พี สี่กับเจ็ด ห้ากับแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด สามแปดเจ็ด สี่เจ็ดห้า ห้าเจ็ดแปด แล้วก็แปดหนึ่งห้า จับคู่ก็สี่แปดแปดสี่ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดแปดแปดเจ็ด เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ด้วยกันเด้อนี่ อันไหนที่เหมือนกันก็จดไว้ก่อนต่างกันก็เพิ่มเข้ามาเนาะ เฉพาะกิจพิเศษ วี ไอ พี มาแนวทางเดียวกันเด้อ ต่างกันเฉพาะปกติเนาะ อย่าบอกนะปกติจะแจกเขาอีกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนนะ อืม สามแนวทางนี้มาเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ